ที่รักตกใจอะไร
นี่แกเป็นใครอะ
เมื่อวานไง วังโจอะ ดูทีวีดีกว่าอย่าไปสนใจมันเลย เยอะ การไลตี้ฟิสิกส์โชว์นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดเรื่องโมเมนตัมค่ะ ซึ่งเราจะมีแขกรับเชิญท่านหนึ่ง ซึ่งมาจากออสเตรเลีย เป็นค่าตัวที่แพงมากเลย เชิญพบกับเขาได้เลยค่ะ
วันนี้ครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องที่นักฟิสิกส์หลายคนไม่ค่อยเข้าใจครับคือเรื่องของโมเมนตัมครับส่วนนี้เป็นเรื่องเป็นมีการถกเถียงก็สงสัยปัญหามากมายเกี่ยวกับเรื่องโมเมนตัมนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายให้มันกระจ่างครับโมเมนตัมนี้คือ แรงที่พยายามไปข้างหน้าครับ การที่ เราจะหยุดวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ครับจะใช้แรงมากใช้แรงน้อยขึ้นอยู่กับมวลและความเร็วของวัตถุนะครับ ผลคูณระหว่างมวลและความเร็วของวัตถุนะครับเรียกว่า โมเมนตัมของวัตถุ โมเมนตัมครับ เป็นปริมาณเวกเตอร์มีทิศทางเดียวกับทิศทางของความเร็วนะครับ โอเคไปที่สูตรเลยนะครับ เอาละครับแล้วเวลานี้เราจะมาอยู่ที่สูตรโมเมนตัมนะครับ สูตรโมเมนตัมจำดีๆนะครับ P เท่ากับ m คูณ v เริ่มตัวแรกเลย m คือมวลของวัตถุครับมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ โอเคตัวที่2 v ครับคือความเร็วของวัตถุครับมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ3 P คือ โมเมนตัมของวัตถุนะครับจำดีๆนะครับ นี่คือสูตรของมัน นี่ครับคือโจทย์ตัวอย่างที่เราจะมาแสดงให้โลกได้เห็นครับว่าโมเมนตัมนี้ มันทำอย่างไรมันมีความยากง่ายอะไรครับมาครับ โอเคครับ นี่ครับแทนค่าสูตรไป P เท่ากับ m v นะครับ P นี่ครับ โจทย์ให้หา P P เรายังไม่รู้ครับแทนอะไรเอ่ยไว้ก่อนครับ M โจทย์ให้มาแล้วครับ M เท่ากับนี่ครับเด็กคนหนึ่งมีมวล 40 กิโลกรัมแทนค่าไป 40 kg นะครับต่อไปนะครับ ความเร็วครับ v โจทย์ให้มาแล้วเหมือนกัน v เท่ากับ 0.8 เมตรต่อวินาทีครับแทนค่าในสูตรครับเพื่อหาโมเมนตัมโอเคครับ P เท่ากับ m คือ 40 v 0.8 นะครับ 0.8 โอเคหามาฟึบ คิดเลขมาแล้วได้ 32 ใส่หน่วยนะครับเดี๋ยวลืมใส่หน่วย kg เมตรต่อวินาทีครับนี่คือคำตอบครับ โอเค
ขอขอบคุณรายการ Reality Physics Show และขอขอบคุณแขกรับ